สวัสดีครับพี่น้อง
ใครเป็นน้องมึงไอ้สัตว์
อาหารใต้สไตล์โชเล่ ไก่ทอดหาดใหญ่ อันดับแรกล้างไก่ให้สะอาดสักสองสามน้ำ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนโดยาวอาเวลส มานมาสโงสอาสนาอาเซียเอมาเอรปันนะแล้วเรามารู้จักเครื่องหมักไก่มีราก แล้วก็ทิม
ทิมหน้ามึงได้ไอ้สัตว์
แล้วก็ชิม
แตก
เตียงนอนเป็นสิ่งจำเป็น ผมจึงต้องเลือกเตียงนอนยี่ห้อดีๆเข้าบ้าน
ผมไม่ใช้แล้วครับเอากลับคืนเลย